สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันที่ 20 มิถุนายน 68 ครับผมเอาคลิปนี้มีแนวทางตำลาวมาสู่พี่น้อง FC ครับผมรวมเซียนครับถ้าเป็นไปตามที่ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชียร์นำเชียร์ก็อยากให้พี่น้องที่ถือเด้อครับผมตัวเด่นตัวส้นถือว่า หลายอยู่ครับพี่น้องเนาะชนกันตัวนี้เด้อครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบคุณ ปู่แล้วก็ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมพ่อจอยเด้อครับพี่น้องว่าหันเข้า84ครับผมเด่น8วันนี้เพิ่นเด่น7ครับพี่น้องเพิ่นมี7กับ 2ครับ
เฒ่าเปีย FC ว่า พ่อตามพ่อจ้อยกับผ้าหลุดสิเฮ็ดจั่งใดนำเชีย <laughs> แบบตอนนั้นเฮาเอานำพ่อมันหลุดนะเฮา
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเข้าต่อเนื่องกัน3งวดพุ่นเนาะ
แม่นมื้ออาทิตย์หนึ่งเขาต่อเนื่องรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ
พ่อตามรุดจอย
<laughs> วันมาเข้ามึงดู
ครับ
โอ้
เอามี2ตัวได้ครับพี่น้องลองเบิ่ง
ค่ะ
73 81 74 82แล้วก็เน้น75 83ครับ75 83ตัวเน้นกัน8592ครับ นี่นะครับ พี่ประกายว่าหันเขาลักหน่วย2นะครับผม ครับ หลักสิบอยู่น้ำพอไพบูลย์ครับ
อืม
เอาครับพี่น้องงวดนี้หลักสิบพี่ประกาย0กับ9หลักหน่วย0กับ3 2ตัวบน00 03 90 93เน้น03และ93 3ตัวบน603 703หลักร้อย6กับ7ครับผม6กับ7พ่อแสวงครับพี่น้องเนาะงวดนี้กลับมาครับผม ครับเพิ่นว่าประมาณ6 โมงมีเลขพิเศษได้ครับผมบ่รู้ว่าเพิ่นจะได้บ่
อืม
ครับพ่อแสวงอันนี้เป็นสูตรของเพิ่น9กับ0เด่น9 92 91 97 93 02 08 90และ70ครับ
โอ้เฒ่า ค่ะ
เพิ่นก็เน้น ติด9ติด0นี่แหละครับผม
อืม
3ตัวมี992 904 979 908ครับ
6 โมงแลงติเฒ่า
6 โมงแลงจึงจะมีเลขพิเศษถ้าเพิ่นได้มาเพิ่นจะ
เฒ่าเบิ่งอันนี้
โทรมา9กับ0
กับพี่ประกายเหมือนกันหมดเลย
90 แม่น
แต่ว่าอีพ่อบ่มีแต่00กับ30
เอาครับผม9กับ0จะมาไหม
เนาะ ค่ะ
ตำราวอาจารย์ผู้ครับผม2กับ0นี่ครับพี่น้อง0อีกแล้ว08 09 05 28 29 25 38 39 35เน้น08 09 05 29 39และ35ครับผม
อาจารย์ผู้ก็เดินดีเอ้าศูนย์หลายที่เถางวดนี่
เนี่ย อาจารย์คนโคราช เด่น789ครับผม
งานติดเก่าอีกแล้ว
72 73 74 82 83 85ครับผม หลักร้อย4กับ7เน้น7 3ตัวบน782 773ครับผม นี่นะครับ
เถาเฮาว่าสิเอาอาจารย์
คนโคราชกับเซียนกระทุ่มแบนนี่ ครับ หน่วยว่างหันเพิ่นกะ เข่า84ครับผม เอาเซียนกระทุ่มแบนได้ครับผมงวดนี่เพิ่นได้024ครับ3ตัวบน406 804 592ครับผม2ตัวบนล่าง04 42 46 06 82 92แล้วก็เบิ้ล00 44บัดนี้สิมาเป็นเลขชุดประกบ2สำนักเด้อครับพี่น้องเอาตัวเด่นเพิ่นมา
ประกบไปแล้วบ่เถาะ
ประกบไปแล้ว
อ๋อ มาเบิ่งงวดนี้สิเป็นจังไดเนาะ
2 สำนักเป็นจังไดตามท่านแล้วบาดนี้ เซียนกระทุ่มแบน024คนโคราช780เอา เก้าคู่ครับพี่น้องบนล่าง กลับด้วยหรือว่าพี่น้อง FC จะ หาตัวเด่นตัวดับมาตัด07 08 09 27 28 29 47 48 49ครับผม ถ้ามักศูนย์กันนี่แหละครับผม07 08 09
เดี๋ยวนี้ศูนย์เก่าๆแห้งดิเฒ่า
ถ้ามักเก้าก็จะมี09 29 49แม่น
นี่เนาะ
ถ้า คิดว่า
นี่
เลขจะมาศูนย์กับเก้า เอาเพิ่นเข่าดีเด้อครับพี่น้องวันนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งเลย ถือแน่ๆครับผมบัดนี้ <laughs> บ่พลาด
<laughs> เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ถ้าไล่ทันนี่
โอ้เนาะ
ค่ะ
อาจารย์จิตวีรศักดิ์ หน่วยบน6กับ7ครับผมหน่วยบน6กับ7อาจารย์จิตวีรศักดิ์นะครับผม หน่วยบน6กับ7 2ตัวบน4 6 4 7 5 6 6 7เน้น4 6และ6 7 3ตัว2 4 6 2 6 7 2 4 7เม็ดเดียว2 6 7หน่วยล่าง2กับ1เน้น2 8 2 5 2 8 1 9 1และ51ครับเน้น82เม็ดเดียว ถ้า82ก็ติดอยู่ได้บางหัน
เนาะ
แมน ติดอยู่ครับผม82 28
มื้อแลงลองเอานี่ดูเถา
ล่องนี่เนาะ
บนล่าง
บนล่าง
ลองกันนะ
ครับ
สิพาเจ้าตกใส่
ก็ใส่ทุนหลายพี่บนล่าง เอาลองเบิ่งครับผมพ่อได้ค่าไข่ อาจารย์จิตวีรศักดิ์ อาจารย์ประสิทธิ์ครับผม มาแล้วครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยล่าง2กับ3เน้น3 7 3 8 3 9 3 0 3ครับผม ตัวร่อง7 2 8 2 9 2 0 2เอาติด82อยู่92แต่ว่าเพิ่นเน้น3หน่วยล่าง นี่นะครับ อาจารย์ประสิทธิ์ ปู่พิษณุโลก916ตัวเด่นได้ครับผม911 611 992 11 21 92 34แล้วก็ชุดล่างก็จะมี99 96 95ครับผม พ่อกระนวลครับผม สูตรที่1ได้3กับ4สูตรที่2ได้3กับ4หลักร้อย8 9 1วิน8 0 2 3 5 4ครับผม พ่อกระนวลครับพี่น้อง เลขเด่น อาจารย์เอครับผมเด่น เข้า2กับ4งวดนี้8 9 0 98 99 90 08 09 00 29 20 39 30เน้น08 09 00 29และ39ครับผม อาจารย์เอ เอา พี่ปูนาได้ครับผมหรือว่าพี่พรนะครับพี่น้อง
อืม
เพิ่น มาว่างแนวทางเป็นเหล็กล่างนะครับผม10 ล่าง1
ค่ะ
2 3 4 5แต้มล่าง1 2 5 6 7 2ตัวล่างนี่คัดมาที่ตัวเพิ่นเน้นนะครับผม1 4 1 5 1 6 2 9 2 4 2 5 3 9 3 4 5 6ครับผมพี่ปูนา อาจารย์ม่วงหวานครับผม5ตัวเดียว
โอ้
0 5 9 5 1 5ครับผม
อาจารย์นี่น้อยคู่อยู่แล้วเจ้า
เนี่ย
เขาก็มีเด้นี่
อาจารย์สุเมธครับผมเด่นเดินดีให้กัน9กับ8แม่เก่าสิมาพี่น้อง
9 กับ 0
9 4 8 4 9 7 8 7 9 0 8 0 9 4และ90ครับผม ตัวเน้น หายแน่ได้อครับผมรวมเซียน อาจารย์เอกครับ3กับ4 8กับ9เน้น4ครับผม40 41 94 45 46 30 31 35และ36ครับ นี่แหละครับผม เราก็มาที่ทบทวน3สำนักพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี9มาเชียร์ครับผม อยู่ในนี้ไม่มี9ครับผม
เท่าเฮาว่า เด่นเนาะ
เด่น
เด่น5กับ0
5กับ0
นั่นก็ยังไปอยู่ที่เท่า
บ่แน่ได้0ครับผม
0นี่ บัดนี้ของเพิ่นมาเด่น0กับ9
ครับ
ของทีมงานเพิ่นเนาะ
แม่น
ค่ะ
0กับ9เห็นหลาย
นี่เห็นบ่ คันบ่ออก59 50
90
90 00
นี่แล้ว
เนี่ย
ตัวคนจะบ่ซื้อเนาะ
แค่นี้
5กับ 0 9กับ0ครับพี่น้องเด่น
ออกตัวนี้อีดีเด้อเฒ่า เขียนไปเขียนมา
90นะพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมก็สรุปตัวเด่นมาให้พี่น้องที่พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ก็มีเซียนใหม่เพิ่มเข้ามาก็มีได้อครับผมครับเซียนเก่าก็อย่าเผลอครับผมครับพ่อแสวงหรือว่าพี่พรพี่ปูนาครับผมในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับถ้าพ่อแสวงได้มาครับผมประมาณ6 โมงเดี๋ยวสิลงให้เด้อครับผมถ้าเพิ่นได้เลขพิเศษมาครับผม ถ้าเพิ่นว่าตัวเดียวกันกับที่ พอลงไปในคลิปร่วมเซียนก็ถือว่ากับเบิ้งเลขที่พอให้แล้วครับพี่น้องเพิ่นก็เด่นเก่ากับศูนย์คือกัน ครับพ่อแสวง เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง 20 มิถุนายน 68 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ